สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 1 สิงหาคม 2565 นะครับ ก็ โอเค ผมจะอธิบายเครื่องทดสอบเบรกนะครับ ยี่ห้อ Cosber นะครับ ก็จะมีบอร์ดหลักๆนะครับ จะมี controller อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ มีไฟกระพริบนะครับ ตรงนี้ถ้ามันทำงานเนี่ยมันจะกระพริบตรงนี้นะครับ เน้นนะฮะ ถ้ามันทำงานมันจะกระพริบนะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้น ตรงนี้นะครับจะเป็นตัวจ่ายไฟนะครับอะแดปเตอร์ในกรณีที่มันเสียเนี่ยนะครับ เราก็ไปหาซื้อนะครับ เห็นไหมฮะบวกในลบนอกมันจะมีอยู่มันจะบอกอยู่นะครับ อันนี้เป็นสายสื่อสาร ในกรณีที่เสียหรือเราไม่มั่นใจเราสามารถถอดสายสื่อสารตัวนี้เส้นสีขาวเนี่ยออกไปได้ แล้วไปเอา USB to serial นะครับ มาเสียบแทนได้เลยนะครับ ก็คือเสียบเราสามารถเสียบตรงได้นะครับ ก็คือหมายถึงว่าอันนี้คือ USB นะครับ to serial นะครับ หน้าตาแบบนี้ สมมุติเราไม่มั่นใจว่าสายเส้นนี้ขาดไหมหรือว่าดีไหมเราสามารถถอดออกแล้วเราก็เอาสาย USB เนี่ยเข้าไปเสียบแบบนี้ได้เลยนะครับ ได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น เรา ดูคลิปเราต้องดูตามนะครับโอเค จากนั้นขวามือนี่คืออะไรขวามือนี่คือ load cell นะครับ ผมใช้ load cell แบบดึงนะครับ มันจะมีหัวน็อตอยู่นะครับ แบบนี้นะครับ ก็คืออันนี้ให้ค่าออกมาที่ 1.9988 มิลลิโวลต์ต่อโวลต์นะครับ ก็คือ 2 มิลลิโวลต์นั่นเองนะครับ หัว 2 ตัวยึดน็อตตัวนี้ตัว 2,000 บาทเพิ่งซื้อมาวันที่ 18 เดือน 3 ปี 65 นะครับ ก็โอเค อันนี้ยี่ห้อมาวินไม่ได้ยี่ห้อซีมิกนะครับ ก็ใช้งานได้เหมือนกันเอามาทดสอบนะครับ จากนั้นนะครับอันนี้คือบอร์ดนะครับ บอร์ดนี้เป็นบอร์ด Amplify นะครับ บอร์ดขยายสัญญาณจาก load cell ก็คือต่อ load cell แบบนี้นะครับ อันนี้คือบอร์ด controller มาดูที่บอร์ด controller ก่อนนะครับ บอร์ด controller ก็คือ 1 เราดูว่าไฟตรงนี้กระพริบหรือเปล่านะครับ มันกระพริบ 1 วินะครับต่อ 1 ครั้งนะครับ 2 เราดูที่ X5 กับ X6 X5 X6 เนี่ยก็คือเป็นเอาไว้ต่อกับเซ็นเซอร์รอบนะครับ เมื่อล้อหมุนเราจะได้รู้ว่า มันหมุนไหมกับเซ็นเซอร์ตรวจสอบว่ารถอยู่ในหลุมไหมนะครับ X5 X6 เนี่ยสายสลับกันไม่ได้ เน้นนะครับ สลับกันไม่ได้ วิธีการช็อตนะครับ เราหา ไขควงมาช็อตเข้าไปเป็นทีละคู่ 1 คู่ 2 คู่ 3 คู่ 4 คู่นะครับ เราก็จะรู้ว่าเซ็นเซอร์ตัวไหนเสียก็เปลี่ยนเอานะครับ จะได้ซ่อมได้ง่าย สายจากตรงนี้มันจะมุดดินออกไปไปหาตัวเครื่องทดสอบเบรกนะครับ จะเป็นเซ็นเซอร์ proximity เรียกว่า proximity แบบ 2 สายนะครับ สายจะมีสีน้ำตาลกับสีน้ำเงินนะครับ เท่านั้นนะครับ เราซื้อมาเน้นยี่ห้อโอมรอนครับ ใส่ปุ๊บเนี่ยก็ดูจากโปรแกรมเอาว่า ระยะที่เราตั้งได้เนี่ยถูกต้องไหมนะครับ ถ้าไม่ได้นะครับ ที่ตัวที่คอมพิวเตอร์มันจะมีโปรแกรมทดสอบนะครับ แถมให้อยู่แล้วนะครับลองไปไล่ดูนะครับ ส่วนตรงนี้สำคัญตัว x12 เนี่ยเป็นน้ำหนักนะครับ x11 นะครับจะเป็นแรงเบรกซ้ายกับแรงเบรกขวานะครับ x9 คือศูนย์ล้อมันจะข้าม x10 ไปนะครับ x9 คือศูนย์ล้อนะครับ เราดูที่ เส้น น้ำหนักมี 3 เส้นเท่านั้นเองนะครับ สาย Data สีเหลือง สายสีแดงไฟบวก สายสีเขียวคือไฟ ลบหรือศูนย์นะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นของนะครับ ของตัวแรงเบรกก็จะเป็น Data ไฟกาว Data ไฟกาวเรียงกันไปคือแรงเบรกซ้ายกับแรงเบรกขวา มันต่อไปไหนนะครับ มันก็มุดดินไปต่อเข้ากับเครื่องที่อยู่กับพื้นข้างนอกนะครับ ซึ่งเป็นบอร์ดนี้เองบอร์ดที่เขียนว่าเบอร์1นะครับ IC ตัวนี้นะครับเป็นทรานซิสเตอร์ตัวนี้จะร้อนนะครับร้อนจนจับไม่ได้เลย มี R ตัวหนึ่งนะครับ R ตัวหนึ่งยกสูงไว้ มันจะร้อนเหมือนกัน 2 ตัวนี้จะร้อนเป็นเรื่องปกตินะครับ ร้อนจนจับไม่ได้เลยนะครับ แล้วเรามาดูนะครับ ไฟตรงนี้จะเป็นไฟ 8 โวลต์นะครับ เข้าที่ load cell load cell เนี่ย ตรงนี้มันจะแบ่งเป็น 4 4 4 เป็น 12 เส้นนะครับ เส้นที่ 1 2 เนี่ยจะเป็นเส้นที่ 1 เนี่ยจะเป็นกาว เส้นที่ 2 จะเป็นไฟเสมอ 3 กับ 4 เนี่ยจะเป็น Data จาก load cell นะครับ แล้วก็สลับไปนะครับกาวไฟ Data กาวไฟ Data นะครับ มันจะแบ่ง 4 4 4 นะครับ แสดงว่า 1 2 3 4 แรกเนี่ยเป็นของ load cell นะครับ load cell ก็คือแรงเบรกข้างซ้าย ต่อมา 5 6 7 8 เป็น load cell ข้างขวานะครับ 9 10 11 12 นี่คือน้ำหนักนะครับ แต่น้ำหนักมันพิเศษนิดนึง น้ำหนักมันจะต่อ พ่วงกัน 4 ตัวนะครับ หมายถึงว่าตัวเซ็นเซอร์น้ำหนักที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมมันจะต่อขนานกันว่ากันเถอะ4ตัวนะครับ ก็คือเอาแดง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 มาเข้าแดงนี้นะครับดำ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 มาเข้าดำนะครับ ขาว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 มาเข้าเส้นนี้ เขียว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 เนี่ยมาเข้าเส้นนี้ นะครับ อันนี้เดี๋ยวอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นภาค2นะครับของคลิปที่2นะครับโอเค ข้างบนแรงเบรกซ้ายแรงเบรกขวาน้ำหนักนะครับ แรงเบรกซ้ายแรงเบรกขวาน้ำหนักนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อให้ดูนะครับ ส่วนด้านนี้สำคัญเลยนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ IO 1 IO 2 IO 3 เส้นสีเหลืองเนี่ย มันก็มาจากตรงนี้นะครับ คือ x 12 x 11นะครับ x 11มันมี2เส้นก็คือแรงเบรกซ้ายกับแรงเบรกขวาก็มันก็มาเข้าที่ 1 กับ 2 3เนี่ยเส้นนี้ก็คือเข้าของน้ำหนักนะครับ ลองไล่ดูเส้นสี เห็นไหมฮะเส้นสี เหลืองนะครับของ X12 เป็นน้ำหนักมาเข้า IO 3 ง่ายๆนะครับข้างบนแรงเบรกซ้ายแรงเบรกขวาน้ำหนักโอเค IO 4ว่างไว้นะครับมาดูที่ตัวสีเขียวนะครับสีเขียวตรงนี้สองคู่นี้ที่ผม mark ไว้เนี่ยก็คือกาว2คู่นี้เป็นไฟบวก12 โวลต์เวลาเราวัดนะครับมิเตอร์ผมเจ๋งหน่อยนะครับมันจะเป็นแบบไร้สายนะครับเป็นแบบไร้สายก็คือมาเฉพาะมิเตอร์เลย นะครับโอเคก็เดี๋ยวดูนะครับวางไว้ตรงไหนดีตรงนี้แล้วกัน นะครับเป็นไฟ DC นะครับผมก็จะเอามิเตอร์วัดเลยว่าได้ไหมนะครับแดงดำ ได้มา 11.18 โอเค พอทนนะครับก็ถือว่า 12 โวลต์นะครับวัดที่ load cell นะครับคู่แรกนะครับต้องได้ ประมาณ 8 โวลต์ได้ประมาณ 7.54 โอเคปัดได้คู่ต่อไป นะครับได้นะครับคู่ต่อไปได้ นะครับทำไมผมเว้นนะอันนี้มันต่อเข้ากับ load cell นะครับโอเค ดูที่หน้ามิเตอร์นะครับผมใช้ range โวลต์ DC นะครับโอเค ก็อันนี้ปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ วิธีการอธิบายนะครับคราวนี้ load cell เนี่ยมันมีแบบนี้นะครับมาดูกัน มันจะแยกนะครับข้างบน4ตัวเนี่ยเหล็ก แรงเบรกซ้ายมันก็มาใช้ IC ตัวสีเงินกับสีทองเนี่ยเป็นคู่นะครับ ถ้าแรงเบรกขวาก็ใช้คู่นี้น้ำหนักก็ใช้คู่นี้ มันก็ต่อตรงอยู่แล้วแรงเบรกซ้ายแรงเบรกขวาน้ำหนัก มันก็วิ่งแบบนี้ นะครับสมมุติว่านะครับวันดีคืนดี แรงเบรกซ้ายไม่มานะครับเราก็ย้ายสิครับถอดแรงเบรกซ้าย4เส้นนี้ออกไปเอาแรงเบรกขวา4เส้นมาใส่แรงเบรกซ้ายแทน นะครับ ถ้าค่ามาก็แสดงว่า load cell เสีย ถ้าค่าไม่มาเราลองย้าย IC คู่นี้มันของแรงเบรกซ้ายคู่นี้เป็นของแรงเบรกขวา ย้ายทั้งคู่เลยเราก็จะรู้ว่าส่วนที่เป็น IC เสียไหม อีก step หนึ่งถ้าย้ายแล้วยังไม่ได้อีกลองกลับขั้วเลยถ้ากลับขั้วสองคู่นี้ปัญหาใหญ่ แสดงว่า controller เสีย นะครับอีกทีนะครับถ้าวันดีคืนดีแรงเบรกซ้ายเกิดเสีย มันค่าแรงเบรกซ้ายจะเป็นศูนย์ถูกไหมครับ เราก็ไปถอดแรงเบรกขวามาซึ่งเป็นฮาร์ดแวร์คือตัวเนี้ย นะครับ ไปเอามาใส่นะครับข้างที่มันเสียก็คือแรงเบรกซ้ายเราก็ย้ายสลับสายเลยเอาแรงเบรกขวาสีเนี้ยมาใส่แรงเบรกซ้าย ถ้าค่ามาจบก็เป็นที่ load cell เสียถูกไหมนะหรือทางกลับกันถ้าแรงเบรกขวาไม่มา เราถอดออกเราเอาแรงเบรกซ้าย 4 เส้นนี้นะครับมาใส่แทน ถ้ามาก็แสดงว่า load cell ที่เป็นเหล็กเนี่ยเสีย จบก็ซื้อใหม่ตัว 2,000 แค่นั้นเอง แต่ถ้าไม่มานั่นคือปัญหาใหญ่ถ้าสลับแล้วค่าไม่มา ก็ลองสลับ IC ทีละคู่มันจะเป็นแบบนี้นี่คือคู่ที่ 1 ของแรงเบรกซ้าย แรงเบรกขวาก็ลองสลับกัน เราก็จะรู้ว่าถ้ามาก็แสดงว่า IC เสียซีกหนึ่ง ถูกไหมครับ
มีทานยังไงบ้างครับ
ถ้าสลับแล้วยังไม่มาอีกคราวนี้เป็นที่ controller แล้วเพราะว่า output มันต่อก็ยกเว้นหนูกัดสายระหว่าง IO 0 IO 1เนี่ยของเป็นแรงเบรกซ้ายแรงเบรกขวาเนี่ยมุดดินมา เกือบ10 เมตรมาโผล่ที่บอร์ดนี้นะครับก็คือสายคู่นี้นะครับสีเหลืองคู่นี้ของ X11 นะครับถ้าวัดแล้วเกิดดีก็เป็นที่ controller เสียจบกันนะครับจบกันนะครับซื้อบอร์ดใหม่นะครับอ่ะอีกเคสหนึ่ง ถ้าน้ำหนักเกิดเสียล่ะน้ำหนักเกิดเสีย4เส้นนี้เกิดเสีย ค่าน้ำหนักเป็น0นะครับอ่ะง่ายๆเราก็ลองย้ายแรงเบรกซ้ายหรือแรงเบรกขวาก็ได้4เส้นเนี่ยมาเข้าแทนน้ำหนัก แล้วก็ไป test จากโปรแกรมดูไงครับ เท่านั้นเอง ถ้ามาคือจบถ้าไม่มาลองสลับ IC ทั้งแผง ของข้างใดข้างหนึ่งลองเอาแรงเบรกซ้ายมาใส่แทนน้ำหนักดูแค่นั้นเอง ถ้าไม่มาอีกวัดสาย IO3 ต้องไม่ขาดนะครับถ้าขาดก็คือไม่มาแต่ว่าถ้าไม่ขาด controller เจ๊งนะครับแค่นั้นเองคราวนี้การทดสอบจากโปรแกรมนะ การทดสอบจากโปรแกรมทำยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับเมื่อกี้เราอยู่ตรงนี้นะครับเราวัดนะครับเราวัด คู่นี้ต้องได้ประมาณ 12 นะครับ คู่แรกต้องได้ประมาณ8นะได้ 7.5 นะครับแล้วอยากรู้ load cell ทำยังไง load cell ทำยังไงอ่ะเดี๋ยวผมถือให้ดูนะครับ นี่ที่ผมว่ามันถอดหัวได้นะครับมิเตอร์ยี่ห้อฟุกนะ เราปรับเป็นมิลลิโวลต์นะครับเป็นมิลลิโวลต์ตัวนี้กดปุ่มสีเหลืองทีนึง นะครับตัวหน้าปัดจะโชว์ นะครับมิลลิโวลต์ DC นะครับแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะมิลลิโวลต์ DC โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูค่ากันเราวัดที่ load cell ทำไมต้องวัดแบบนี้ด้วยอ่ะก็ เพราะว่า load cell เนี่ยมันให้ค่า output เนี่ย ที่ประมาณ2มิลลิโวลต์ต่อโวลต์ดังนั้นเราต้องตั้ง range มิลลิโวลต์เราก็จิ้มเลยครับ คู่ที่3คู่ที่4ได้เท่าไหร่ ได้ประมาณ 0.01 นะครับเราลองตั้ง load cell แล้วลองกดดู เห็นไหมฮะผมออกแรงกดที่มือนะ load cell มันเหมือนแบบนี้เราบีบแต่ว่า มันเป็นตัว S มันใช้แรงเครียดเขาเรียกว่า strain นะครับ กดลงไปนะครับโอ้กล้องมันไม่โฟกัสนะครับ โอเคนะครับเราบีบปุ๊บพอบีบปุ๊บเนี่ยค่าจะต้องขึ้นอ่ะเอาให้มองเห็นแล้วกันเนาะผมวัดดูให้ได้ ผมวัดคู่นี้นะครับเพราะสายผมต่อคู่นี้ผมลองบีบดู นะครับผมลองบีบดูปุ๊บ ขึ้นไหมฮะขึ้นถ้าขึ้นก็แสดงว่า load cell ปกติแต่ว่าที่มันติดลบเนี่ย เพราะว่าเรากลับขั้วกันนะครับเรากลับขั้วกันใช้มิเตอร์ดิจิตอลจะง่ายกว่าถ้าเรากลับขั้วมันก็จะเป็นบวกไง นะครับ มันเป็นแรงดึงนะครับกับแรงกด นะครับโอเคผมกดเป็นบวกแล้วเห็นไหมฮะ โอเคนะครับโอเคจบนะครับเพราะฉะนั้น น่าจะวัดเป็นแล้วนะครับวิธีการวัดง่ายๆนะครับควรจะได้แล้วนะครับจากตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ย เปิดเผยตรงนี้ช่างที่จะมาเก็บเรา 3-4 หมื่นเนี่ยหมดสิทธิ์ครับ เราทำเองได้นะครับก็ไม่ต้องประหยัดยกเว้นพวกคนรวยจัดนะครับก็เสียตังค์ไปเถอะนะครับถ้างั้น โอเคนะครับ มีคนถามว่านะครับมีคนถามมา ไอ้ตรงลบเนี่ยลบเนี่ยลบเนี่ยลบเดียวกันไหมใช่ครับอันเดียวกัน บวกนะครับบวกอันนี้บวกอันนี้แล้วก็บวกอันนี้อันเดียวกันไหมบวกอันเดียวกันผมถึงย้ายนะผมเอาไฟเนี่ยมาเข้า load cell แบบที่คู่ของน้ำหนัก นะครับแต่ว่าผมย้ายขาวเขียวเนี่ยมาเข้าแรงเบรกซ้ายทดสอบครั้งหนึ่งแรงเบรกขวาครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาย้ายเข้าน้ำหนักทีหนึ่งได้ นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูจากหน้าของโปรแกรมความสำคัญของบอร์ดมีแค่นี้เองนะครับแต่ นัยยะไอ้ IC 2ตัวนี้ในเมืองไทยไม่มีขาย นะครับต้องสั่งเอาตัวสีเงินเงินกับสีทองเนี่ยนะครับโอเค มาดูกัน ผมย่อตรงนี้ลงนะครับให้เห็นนะครับเราเปิดโปรแกรมเลยเข้าโปรแกรม Cosber นะครับเห็นไหมฮะ Cosber Windows C Windows อันนี้ผมใช้ Windows 10 นะครับ Windows 10 นะครับ ก็ Windows 10คอยดูนะครับ Windows 10 64 บิตด้วยนะครับโอเคมาดูกันนะเราเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับเข้ากดปุ่มปรับตั้ง นะครับอันนี้สำคัญเลยแล้วก็เลือกหัวข้อนะครับเลือกหัวข้อตอนนี้แรงเบรกซ้ายแรงเบรกขวานะครับเบรก left เบรก right นะครับ axis weight ก็คือน้ำหนักนะเราเลือกที่น้ำหนัก นะครับผมไม่ได้ต่อ USB to serial นะครับมันก็เลยไม่ขึ้นนะครับเพราะเมื่อกี้เราทดสอบดูอยู่ นะครับเดี๋ยวผมต่อให้ดูก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวผมต่อให้ดูนะ อันนี้ต้องย่อตรงนี้ลงนะครับโอเค อย่างนี้น่าจะเห็นครับกดปุ่มปรับตั้ง ปุ๊บ โอ้อันนี้มันเข้าโหมดหลักไม่เป็นไรโอเคเสียบเลยแล้วกัน นะครับเสียบเข้าไปปุ๊บ นะครับเสร็จแล้วเราวางนะครับโอเคเสียบแล้ว กดปุ่มปรับตั้งนะครับ ปุ๊บ โอเค นะครับค่าขึ้นแล้วเราดูที่ AD ตอนนี้เข้า ขึ้นมา19 192 195 199นะครับมันก็จะดิ้นไปดิ้นมาสังเกตตัวนี้128เนี่ย ติดลบอยู่นะครับกดโอเคทีนึงนะครับให้มันเป็นศูนย์ซะ break left ก็กดให้มันเป็นศูนย์ซะ brake right กดให้มันเป็นศูนย์ซะนะครับเป็นการ reset ค่า auto calibrate นะครับเสร็จแล้วออกไปแล้วกดเข้ามาใหม่นะครับตอนนี้ load cell นะครับตอนนี้ load cell ต่ออยู่ที่นะครับต่ออยู่ที่ เดี๋ยวนะครับตอนนี้ load cell เนี่ยต่ออยู่ที่แรงเบรกข้างซ้ายนะครับเห็นขาวเขียวไหมครับ ต่ออยู่ที่ตำแหน่ง3กับ4แรงเบรกข้างซ้ายนะครับเราก็กดแรงเบรกข้างซ้ายโอเคขึ้น10นิวตัน10 N แล้วก็เปลี่ยนค่าเป็น0บ้างอันนั้นเราไม่สนใจนะครับไม่ต้องตกใจโอเค นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันผมเอา load cell ขึ้นมาผมกดค่าลงไปปึ๊บผมออกมือแล้วผมจะบีบก็ได้นะครับผมบีบดูที่มือผมนะครับขึ้น 2,000 3,000 เลยเห็นไหมฮะ แล้วก็ดูที่ AD จะต้องเพิ่มขึ้นจาก 2,200 นะพอผมบีบ มันขึ้นเป็น 2,400 เห็นไหมฮะปล่อยมาก็เป็นค่าเดิมนะก็คือ 0 หรือ 10 นั่นเองนะครับถ้าเราดันลูกกลิ้งเอาขาไปเขี่ยๆที่ลูกกลิ้งลูกล่าง ให้โซ่มันเคลื่อนที่ได้ตัวเลขจะเพิ่มขึ้นนะครับวิธีการทดสอบง่ายๆคราวนี้ ดูนะครับผมจะถอดมันออกนะครับผมจะถอดมันออก โอเคเอาเส้นสีเขียวก่อนย้ายเส้นสีเขียวตอนนี้มันอยู่ที่แรงเบรกซ้ายนะ
คุณผู้ชมครับ
ครับผมก็ไปจิ้มนะครับ
สัปดาห์นี้ นี่คือสัปดาห์แห่งความปลื้มปิติยินดีของปวงชนชาวไทยทั้งประเทศ
ที่ แรงเบรกซ้าย นะครับ
เราอยู่ในสัปดาห์แห่งวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โอเคนะครับเสร็จแล้ว
และ เรา
เอาขวามา
คนไทยทุกคน ต่างซาบซึ้งดีครับว่า ความสำคัญของสถาบันสูงสุด
นะครับ ดูนะครับ
ที่มีต่อประเทศไทย
อันนี้คือลบ
ประชาชนคนไทย
บวก สัญญาณของแรงเบรก
เป็นอย่างไร พระมหากรุณาธิคุณ
ซ้าย ลบ บวกสัญญาณของแรงเบรกขวา
ของสถาบันของราชวงศ์
นะครับ
ต่อ
นะครับเราก็เลื่อนแล้วสังเกต
ประเทศ ก็ อันตราย
ที่หน้าจอแรงเบรกซ้ายเนี่ย
แต่ที่
มันลอยขึ้นมาแล้วมันสูงเลยนะครับเราไม่สนใจ
เรา
แล้วก็ปรับเป็นแรงเบรกขวาซะนะครับ
หลายชั่ว
แรงเบรกขวาซะ
และเรา
โอเคนะครับ
ลำเลียงรับ
แต่ว่าเราไม่ได้กดให้มัน zero นะครับเราต้องกดให้เป็น zero ทีหนึ่งแล้วก็ไปเลือกค่าอื่นทีหนึ่งก่อนแล้วกลับมาเป็นแรงเบรกขวาใหม่
คืนนี้ครับ
นะครับ
ผมพาคุณผู้ชมมาย้อน
เสร็จแล้วเราดูที่จอ นะครับเป็นศูนย์แล้วเห็นไหม
ผมพาคุณ
ผมเอา load cell ขึ้นมาผมกดลงเลยนะครับผมดันเอามือกดลงไปค่าขึ้นนะฮะพันกว่าดูที่ตัวเลข AD 2,200 กว่านะครับผมเอามือบีบนะปึ๊บ
ปัจจุบัน
ประมาณ 2,400 นะครับขึ้นไปบีบอีกทีนึง
นั่นก็คืออาจารย์
ก็แสดงว่า
ศรีสุข ผู้อำนวยการภาคี
ข้างนี้ใช้งานได้แล้วแรงเบรกซ้ายแรงเบรกขวาใช้งานได้แล้วต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำตัวของน้ำหนักให้ดู นะครับ
คุณพระส ที่บอกว่าเราโชคดีเหลือเกินที่เรามีสถาบันอยู่เคียงคู่ประเทศไทย ยาวนานสวัสดีครับอาจารย์ครับ ขอบพระคุณจริงๆที่สละเวลาอีกครั้งหนึ่งครับสัปดาห์ที่แล้วเราคุยกันตั้งแต่เรื่อง street art คิงภูมิพลที่จังหวัดสงขลาเรื่องของมหาเสนาบดีชาวสงขลาที่ประพันธ์ดี
ขาวเขียวก็ไม่ต้องสนใจนะครับ
และสงขลาจะไปสู่มรดกโลก
ใส่เข้าไปก่อน แล้วเรากลับเอา
แต่วันนี้
นะครับอ่ะ
อาจารย์จะ
ดูที่หน้าจอนะครับเบรกซ้ายนะครับแล้วก็ลอยขึ้นมาแล้ว
เกี่ยวเรื่องประวัติศาสตร์ เกี่ยวเรื่องที่ดีที่สุด
นะครับเราก็ไปทดสอบ
ที่ไหน
axis weight โอเคกด0ทีนึงนะครับอ่ะ
อยู่เคียงคู่กันระหว่าง
เสร็จแล้วเราก็
และคนไทยทั้งมวลเนี่ยอาจารย์
ลองดู
ยังคงเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
เห็นไหมครับ ผมเอามือกดนะดูที่ AD นะ
สำหรับโลกนี้และสำหรับ
AD สมมุติว่าค่าปกติคอมพิวเตอร์มันจะจำที่
สายตาชาวโลก ต้องบอกว่า
499 ก็คือ 500 ก็คือตอนนี้คือ 0 กิโล
เมืองที่ไม่ใหญ่มาก
นะครับคือ 0 กิโล 0กิโลสังเกตได้ง่ายเลย
คนทั้งโลก
นะครับ AD คือ 0 กิโลนะ
นะครับขยับตรงนี้
สมมุติ ผมจับขึ้นมามันค่อนข้างจะไว
ที่ทำให้
นะครับจับขึ้นมาติดลบเลยยังไม่ทันได้บีบเลยนะขึ้นค่าขึ้นครับ
ก็สถาบันพระมหากษัตริย์
อึ๊บพอผมบีบเข้าไปนะพันกว่ากิโลเนี่ยนะครับพันกว่ากิโลนะครับแต่จริงๆมันไม่ได้หรอกมันจะต่อมาเฉลี่ยกันนะครับแต่นี้ทดสอบให้ดูนะครับว่า concept มันเป็นแบบนี้นะครับ นะเป็นไปไม่ได้ที่มือเราจะมีแรงบีบตั้ง เป็นพันกิโลนะครับอันนี้มันขยาย100 เท่าเท่านั้นเองนะครับโอเค นี่นะครับเห็นไหมฮะดูถ้า AD นะวางมันก็เป็นศูนย์เหมือนเดิม
อาณานิคม
นะครับ
เรามีเอกราช
พวกเครื่องลาวาก็หลักการนี้นะครับมันเป็นศูนย์แล้วดูที่ AD อยู่ที่500นะครับ นะครับอยู่499 500ประมาณนี้นะครับพอมีแรงไปกระทำมันนะครับมีน้ำหนักไปเหยียบมันล้อรถเหยียบมันค่าจะเพิ่มขึ้น นะครับแล้วปล่อยมันก็เป็นศูนย์เหมือนเดิมเท่านั้นเองนะครับวิธีการทดสอบง่ายๆโอเคนะครับก็พอจะมองเห็น concept แล้วเพราะฉะนั้น
เกิดไม่ทัน
ก็
แต่ทำไมเรา
เอาไปใช้ประโยชน์ต่อนะครับอย่าให้ช่างมันหลอกได้นะครับ
โดยประวัติศาสตร์
โอเค
แต่ผมเองผมจำได้ตั้งแต่อยู่
ก็มีอะไรก็โทรมาถามเอาแล้วกันนะครับ
ต้น
ก็ที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไร
พ่อแม่ผมเป็นตัวแทนในการ
นะครับขอบคุณครับ
อ่าน